สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงเลกกิ้งผู้หญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทนะคะลูกค้าค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ 200 ถึง
200
230 ตัว
ค่ะ
ตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า30 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวเรารอลูกค้านิดหนึ่งนะลูกค้าคะเราขอ
อ่ะ ค่ะ
20 ท่าน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเราขอ 20 ท่าน
ค่ะ
เราจะไปพร้อมๆกัน
กี่ท่านแล้วคะ
นะคะ เดี๋ยวลูกค้ายังไม่ตื่นนะลูกค้าจ๋า
โอ้
เดี๋ยวเรารอลูกค้าแป๊บหนึ่ง
ตื่นหรือยังเอ่ยลูกค้าจ๋า
วันนี้เราไม่รีบ เราแบบว่าวันนี้เราแบบว่าโปรโมชั่นของเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราเป็นรีเป็นรอบแรกลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรารอลูกค้านะ
ค่ะ
ว่าช่วงเช้ามี 3 รายการ
ค่ะ
ช่วงบ่ายมีอีก 3 รายการ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจัดโปรให้ลูกค้าเต็มที่ไปเลย
ค่ะ
เข้ามาแล้วอย่าออกแล้วลูกค้าจ๋ากติกาเหมือนเดิม ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วห้ามออกนะคะ กี่ท่านแล้วคะ
10ค่ะ
โอ้10 ท่านไปค่ะนะนั่ง10 ท่านค่ะนะ
เอา10ท่านตีลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋า 10 ท่านก็10ท่านค่ะลูกค้าจ๋าไปแล้วเด้อลูกค้าจ๋าอ่ะ
10 ท่านเราขออีก 3 ได้ไหมคะ ค่ะ โอเคค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงลูกค้าจ๋าแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเหยียบจนเบรกแตกลูกค้าจ๋าเหยียบมาตั้งแต่บางบอนลูกค้าจ๋าจอดอีก้รอบ
ไปค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ
บริษัทบัคเสื้อผ้ามือสองของเราเลยจากปกติราคา
ค่ะ
7,000 บาทเราไม่ขายลูกค้าจ๋าลดไปเลยนะลดค่ะลูกค้าค่ะลดค่ะลูกค้าค่ะเหลือ
ค่ะ
4,500 บาท
ค่ะ
ลดต่อกระสอบไปเลย 2,500 บาท
ปาด
จากต้นทุนชิ้นหนึ่งลูกค้าจ๋า30 บาท
ค่ะ
ลดเหลือ 19 บาทยั่วๆ
ค่ะ
เกรดค่ะนางค่ะ
เกรด A ค่ะ
ป้าเกรดค่ะนางค่ะ
ปาดเกรด A ค่ะ
ป้าลูกค้าจ๋าเกรด A นะต้นทุน 19 บาทสำหรับสมาชิกค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านช่วงเช้าวันนี้วันเสาร์นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นวันอะไรเอ่ยลูกค้าจ๋าวันลอยกระทงก็มา วันฮาโลวีนก็มา
ค่ะ ค่ะ
วันพระก็มาลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ในหนึ่งวันนี้มีอยู่3วันเลยนะ <laughs> ลอยกระทงฮาโลวีนวันพระลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้ลูกค้าจ๋ามาเริ่มต้นค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ารายการแรกเป็นกางเกงเลกกิ้งสุดคุ้มค่ะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นยั่วๆกันเลยทีเดียวนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าสำหรับสมาชิกกระสอบนี้จ่ายเพียง
ค่ะ ค่ะ
4,500 บาทก็พอ
ค่ะ
ไม่ต้องโอนมา 7,000 นะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ต้องโอนมา 7,000 หรือแม้ลูกค้าจะสามารถเลือกรายการอื่นก็ได้
ค่ะ ได้
เสื้อยืดก็มี
มีค่ะ
แฟนซีก็มาเสื้อยีนเราก็มี
มาค่ะ มีค่ะ
นะคะลูกค้าคะอะไรคะ
อย่างอีกเนาะอันเสื้อแฟชั่นสาว big size ค่ะ ลูกค้าจ๋า
Big size ก็มีแล้วก็เป็นผ้าพันคอ
แล้วก็ผ้าพันคอแล้วก็เสื้อเชิ้ตชายคละลายค่ะ
ผ้าพันคอก็มี
ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋าประมาณ10กว่ารายการ
ค่ะ
โปรโมชั่นนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้า
ค่ะ
จ๋าที่เป็นสมาชิกบัคเท่านั้นนะ
ค่ะ
ถ้ายังไม่เป็นล่ะคะ
ง่ายๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าการเป็นสมาชิกกับบัคเรานะคะ
ค่ะ
เพียงแค่ลูกค้าซื้อสินค้านะคะ ครบยอด 20,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าครบยอด
ค่ะ
20,000 บาทนะคะ ได้ส่วนลด 1,000 พร้อมเป็นสมาชิกบัคเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ในราคาสมาชิกในกรณีที่ยังไม่ได้เป็นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สามารถซื้อได้นะคะ ซื้อสินค้าที่ร่วมโปรโมชั่นได้นะคะ ในราคาสมาชิกแต่ยอดซื้อในบิลนั้นต้องครบยอด 20,000 บาทนะจ๊ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถค้ากันได้เลยสำหรับโปรโมชั่นเน้นย้ำลูกค้าอีกรอบหมวดนี้เกรด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
A นะ
เอค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เกรด A นะลูกค้าค่ะเอาคืองามแท้
ค่ะ สวยอ่ะ
คืองามแท้แล้วคุ้มมากต้นทุน19
อ่ะ
บาทช่วงนี้บรรยากาศเหมาะมากนะกับเลกกิ้ง
ค่ะ ยังไงคะ
เราจะใส่เป็นสไตล์ว่าเลกกิ้งแล้วก็เป็นพวกโค้ทหรือว่าเป็นแจ็คเก็ตบุบนวมแล้วก็มี hood ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ ค่ะ ได้เลย ได้เลย ค่ะ
CF ให้ด่วน CF ให้ด่วน CF ให้ด่วนลูกค้าจ๋า
ค่ะ
CF ให้ด่วนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่เคยขายก็ขายได้ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงเลกกิ้งที่พิเศษมาก ใส่เล่นได้ลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถใส่ออกกำลังกายได้นะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีคละเคล้ากันมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้นทุนสุดคุ้มมาก ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะพี่ไม่ได้ดูแบรนด์เลยค่ะนาง
ยังไงคะ
พี่ไม่ดูแบรนด์เลยถ้าเป็นงานอเมริกาก็จะออกเป็นแนวฟิตเนสอาจจะมีขามาออกกำลังกายอาจจะมีขามานะคะถ้าเป็นงานอเมริกานะคะลูกค้าค่ะอย่ารอช้าลูกค้าจากแบรนด์เยอะพี่ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ ค่ะ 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 วิกวางน้อย
อันนี้แชมเปี้ยน
อ่ะ
เนี่ยออกกำลังกายได้เลย
ค่ะ
แชมเปี้ยนมีมาลูกค้าจากโอโนวีมีมาคือแบรนด์เยอะนะฟิลล่า
มาค่ะ มีมาค่ะ อาดิดาสมีมาค่ะ
อันนี้ก็ของฟิลล่าลูกค้าจากฟิลล่าอันนี้ฟิตเนสได้นะ แนบเนื้อ
ค่ะ
แนบเนื้อแล้วก็ฟิตเนสได้เรื่องไซส์ค่ะ
คละไซส์มาเลยลูกค้าจ๋าหรือจะเรียกว่า free size ก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นกางเกงเลกกิ้งเอวยางยืดค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถยืดได้ตามตัวเรานะคะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบายลูกค้าจ๋าบางกระสอบหรือว่าในแต่ละกระสอบอาจจะมีคล้ายๆกับ
ค่ะ
skinny คละมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค้าเขากันมาเลยก็ว่าได้นะคะลูกค้าขาอย่ารอช้ากันเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
F ก่อนได้ก่อนลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนสินค้าโปรโมชั่นของเรามีจำนวนจำกัดนะลูกค้าจ๋าไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าท่านไหนบอกว่ารอโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาเข้าใจผิดนะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นบางครั้งลูกค้าที่เล่นอยู่แล้ว
ได้ก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าส่วนมากซื้อเก็บซื้อตุน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าโปรนาทีทองลดต่อกระสอบตอนนี้ 2,500 บาทนะสำหรับเลกกิ้งนะคะ
ป๊าด ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามากมายหลายรายการเลยที่จัดโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรา สามารถเลือกซื้อได้เลย ลูกค้าจ๋าหลากหลายรายการมากโปรโมชั่นยั่วๆกันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นโปรของเดือนพฤศจิกาก็จริง ลูกค้าจ๋าแต่เน้นย้ำว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด ใครสั่งซื้อก่อนได้ก่อนลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างเปื้อนน้ำบ้างชำรุดบ้างนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีกันอีกรอบลูกค้าจ๋าวันนี้ลูกค้าไปลอยกระทงที่ไหนกันเนาะไปฮาโลวีนที่ไหนกันเนาะลูกค้าจ๋าซื้อกางเกงและกิ้งไปขายซื้อแบบว่าสินค้าโปรโมชั่นของบัคไปขายลูกค้าจ๋าช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันเนาะอากาศหนาวเริ่มมาแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้ใส่กันหนาวได้นะ
สวยอ่ะ
บางตัวเป็นเขาเรียกอะไรนะลอนจอนลอนจอนบอกเขาเรียกอีกอย่างก่อน
นี่ไหม มีค่ะรอนจอน
อ่ะมีคละมานะคะลูกค้าจ๋า
ตัวนี้สวยค่ะนางค่ะตัวนี้ใส่ได้พอดีเลยลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆถ้าเป็นเลกกิ้งส่วนมากจะเป็น
ค่ะ
free size นะคะลูกค้าค่ะเป็น
ค่ะ
free size นะคะเป็น
ค่ะ
free size ก็ว่าได้ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าช้าถือว่าอดนะ
อ่าฮะ
ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเรานะคะลูกค้าค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายมากลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายช่องทางในการติดต่อบัคเรานะคะลูกค้าสะดวกทางไหนสามารถติดต่อได้เลยลูกค้าจ๋าหรือว่าสะดวกเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานก็ได้นะคะบริษัทของเราเปิดทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะลูกค้าจ๋าไม่มีวันหยุดเด้อเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์เลยนะคะ
ไปต่อค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอาง่ายๆค่ะนางค่ะไม่มีวันหยุดนะคะลูกค้าค่ะสามารถเข้ามาดูได้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะแต่ว่าพักเที่ยง1ชั่วโมงนะคะลูกค้าค่ะบริษัทบัคของเรายินดีบริการลูกค้าทุกท่านเข้ามาดูก่อนก็ได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรลูกค้าจ๋าสามารถมาศึกษาเกี่ยวกับผ้ามือสองก่อนก็ได้นะคะอันนี้แบบว่าเราประมาณการนะคะลูกค้าคะส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ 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 ได้ ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคนะคะลูกค้าขาทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงเลกกิ้งงานเมกานะคะเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าค่ะ200ถึง230 ตัวตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า30 บาทนะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าค่ะเรามีโปรโมชั่นโปรร้อนแรงก็ว่าได้โปรแบบว่าคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคนะลูกค้าค่ะโปรของเดือนพฤศจิกายนจากปกติราคา 7,000 ไม่ขาย 6,000 ไม่ขาย 5,000 ไม่ขายลูกค้าจ๋ากระสอบนี้เดือนนี้เดือนหน้าลูกค้าจ๋าอ่ะลดไปเลยลูกค้าจ๋า 2,500 บาทต่อกระสอบลดเหลือ 4,500 ต่อกระสอบค่ะลูกค้าค่ะจากต้นทุน 30 บาทลดเหลือค่ะ19 บาทค่ะ ลดเหลือ 19 บาทยั่วๆลูกค้าจ๋าโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าของ BUC นะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ